เจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกคนทุกท่านผู้ประกอบด้วยกุศลจิตเจตนามีปสาทะความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่าเดินทางมาสร้างกุศลมาร่วมบุญพิธีมหาพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำของวัดเดิมบางในวันนี้ท่านทั้งหลายพิธีกรรมวันนี้ถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่ได้ประกอบพิธีบวงสรวงถวายสักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำจรดจนกระทั่งในภาคบ่ายได้อาราธนานิมนต์พระมหาเถราจารย์พระเกจิคณาจารย์พระภาวนาจารย์จากทั้งสี่ภาคของเมืองไทยจำนวนทั้งสิ้นหกสิบสองรูปมาอัญเชิญพระคาถาบริกรรมปลุกเสกประจุยังวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำรุ่นทรัพย์เจ้าสัวซึ่งจัดสร้างโดยวัดเดิมบางทั้งนี้และทั้งนั้นก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านที่ได้ร่วมกุศลบูชาวัตถุมงคลของวัดเดิมบางและขออวยพรให้ทุกคนกลับไปแล้วตั้งใจโชคดีตั้งใจรวยทุกคนท่านทั้งหลายการที่คุณโยมได้ร่วมบุญบูชาวัตถุมงคลนอกจากคุณโยมจะได้ของมงคลที่ระลึกกลับไปสักการะบูชาแล้วด้วยอีกประการหนึ่งเป็นบุญสำคัญบุญยิ่งใหญ่ปัจจัยของคุณโยมนั้นทางวัดได้นำไปบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดเช่นตอนนี้กำลังดำเนินการบูรณะศาลาการประเรียนและก็ดำเนินการก่อสร้างห้องสุขาและดำเนินการก่อสร้างศาลาทรงไทยเพราะฉะนั้นถือว่าคุณโยมนั้นได้ของมงคลไปด้วยคือองค์ท้าวเวสสุวรรณเอาไว้ไปสักการะบูชาเป็นมิ่งขวัญและก็ได้บุญยิ่งใหญ่คือบุญในพระพุทธศาสนาร่วมสร้างถาวรวัตถุเพราะฉะนั้นพิธีในวันนี้ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยไปได้โดยดีซึ่งมีพุทธศาสนิกชนเกือบเรือนหมื่นคนพระครูบาขออวยพรให้ทุกคนกลับไปแล้วตั้งใจรวยตั้งใจรวยตั้งใจรวยตั้งใจทำมาหากินและตั้งใจประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร
พระครูบาวชิรินเทราจารย์สร้างตำนานเวสสุวรรณทองคำ